ย่า
ไม่
เขาบอกว่าพายุจะเข้าคืนนี้ ย่ารู้ไหมว่าพายุที่เข้าชื่อพายุอะไร
ไม่รู้ ย่าจำไม่ได้
แล้วย่าไม่กลัวน้ำท่วมเหรอ
กลัวสิ ถ้าน้ำท่วมย่าก็ไปสวนย่าไม่ได้ ย่าเครียดเอา
เนี่ย พายุที่เข้านะ เขาชื่อพายุโนรู โนรู
โอ้ โนรูก็โนรูนะ
โนรูหรือว่าลูโน
รู้นะ
แล้วตกลงมันชื่อพายุอะไร โนรูหรือว่าลูโน
ไม่รู้อะ
อ้าว
มันไม่จำ
มันไม่จำ
มันจำที่ไหนแล้ว เดี๋ยวนี้ความจำมันไม่มีอะไรแล้ว
ย่าไม่จำอะ พายุที่เข้าชื่อว่าโนรู
อ๋อ พายุที่เข้าชื่อว่าโนรู
จ้า
อ๋อ
ระวังนะ ฝนจะตกหนัก
ใครจะไประวังได้ เครียดแต่ตรงน้ำท่วมมาไปสวนไม่ได้เลย ย่าเครียด
ย่าก็อยู่บ้าน ย่าก็ไม่ต้องไปสวน
เครียดไม่ได้อยู่บ้านไปสวนนะ มานั่งนอนอยู่บ้านนะ กว่าจะมืดกว่าจะค่ำ
อ่ะ อยู่บ้านสบายสบาย
สบายก็ไม่เอา ไปเห็นของไปสวนมั่งก็ยังดี ไปวันนี้ โอ้โห มีความสุข
เร็ว